สวัสดีจ้า วันนี้ พามาเก็บ น้ำเต้าปูปลา <laughs> ไม่ใช่ ลูก
เก็บน้ำเต้าค่ะ
ขายยังไงน้ำเต้า
อันนี้ลูกละ15 บาทค่ะ
อันนี้พี่สาวอ้อจ้านะเหมือนกันไหม
ลูกใหญ่ๆ
15 บาท
ดกมากเลย
ลูกน้อยกี่บาทนะ
อันนี้ขาย10 บาท มันต้องใหญ่กว่านี้ค่ะ ถึงจะเก็บ
เก็บได้กี่ลูกวะเนี่ย
วันนี้เก็บได้ลูกเดียวค่ะ
โอ้โห
ให้มันใหญ่กว่านี้สักหน่อย
ฝรั่งไม่อยู่จัดเต็มกันเลยจ้ะ
ฝรั่งไม่อยู่จัดเต็มเลย
ฝรั่งไม่อยู่ตัดเต็มพื้นนาเลยจ้ะไอ้พื้นสวนเลย สวนน้อยๆแค่นี้จ้ะ
มากเลยนะคะเนี่ย
ลูกงามเกินจ้ะน้ำเต้า เก็บได้ทีละลูกเลยนะ
มันใหญ่แค่ลูกเดียวไงนี่เราเก็บวันหลังไง
ปลูกนานยัง ปลูกกี่เดือนละ
2 เดือน
2 เดือนแล้วนะ
ปลูก 2 เดือน
โอ้พอรู้ว่าเขาไม่มาบ้านจัดเต็มกันเลยค่ะ พอเขาบอกว่า ทำไมต้องขุดร่องอย่างเนี้ยมันเป็นร่องเป็นเนินยังไง เนี่ย
น้ำมันไหลมานะน้ำมันไหลมา
โอ้โห บานเป็นพักเป็นพักเลยทีนี้ อันนี้ก็สวนผักบุ้งจ้ะ กำลังงามเลย แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นมะเขือเนาะ จะพามาดู อันนี้ก็ ผักปัง มีคน อยากได้เม็ดหลายจ้ะแต่ว่าคิดว่ามันแก่แล้วก็ มันจะเก็บเม็ดง่าย ต้องมานั่งเก็บเม็ดแบบนี้จ้ะ ถ้ามันแห้ง อันนี้ยังไม่แห้งเขาเก็บได้ไหมเนาะ ต้องรอมันแห้งเนาะกว่าจะได้แต่ละเม็ด มีหลายคนอยากได้ เขายังไม่ แก่เลยจ้ะเพิ่งปลูกมีแต่ นี่จ้ะ เม็ดกำลังออก จะพยายามเก็บให้ ทุกวันจ้ะ2 เดือนคงจะได้พบกันอยู่หรอกเนาะ ตรงนี้ผักชี หอม ก็รั่วบ้านอยู่เขตนี้จ้ะ หลังบ้านอ้อนะครับผักบุ้งอีก อ้อก็จะทาสีชมพูจำหมดเลยจ้ะ ชอบสีชมพูแล้วก็ แฟนก็ ไม่คัดค้านไม่ได้จ้ะแกไม่ได้มาด้วย นี่บวบงามเกิน ผัดบวบกินเนาะ ทางจะแซ่บ ปลูกหลายอย่างเลยจ้ะ พนักงานรดน้ำ ที่ไปเอาผักปังบ้านใครมา
บ้านตะไล
ไม่รู้จักเขาเลย จะไปขอเม็ดเขา
เขาถมดินมาแล้ว
เนี่ย คลิปนี้ก็ พามาชมสวนหลังบ้านจ้ะ รกๆยังไม่ทำไม่เสร็จเลย บ๊ายบายทุกคนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย